ที่นี่อำเภอสีคิ้ว
ภาษายา
ครับสวัสดีครับ พูดภาษายาวีอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงพูดใช่ไหม
เออเคยเคยเคยไปไว้นราธิวาสภาคใต้
อ๋อภาคใต้
ครับ
ประจวบหนูไปอยู่ประจวบหลาย
อ๋อเคยเคย
ประตูสู่ภาคใต้
อ๋อ ผมมาจากนราธิวาส
อ๋อ
ยะลาปัตตานี
นราธิวาส
เออจะไปอีสานไปเยี่ยมที่มัสยิดอีสาน
ได้ยินคุยกันเมื่อกี้เลยว่าภาษา
พี่สาวอ่ะผมอยู่ที่ปัตตานี
อ๋อมีพี่สาวอยู่ปัตตานี
พี่สาวกับพี่เขย
อ๋อ
อยู่ปัตตานีอยู่ตรงบริเวณมคมคอะไร
แถวมงคลในตลาดในเมืองในเมืองเออเออเออ Ambil ambil kata dah, ambil surat tu, hei. Ambil surat video buat lagi. อ๋ออยู่เคยเคยลงไปใต้นะ
ครับผมก็คน
ฮะ
ผมก็คนทางใต้เหมือนกันนะแต่ใต้ไม่ค่อยแท้ใต้ทองแดง
ใต้ทองแดงอยู่อยู่แถวไหน
อยู่ใกล้ๆชุมพร
อ๋อเคยชุมพร
ทับสแกบางสะพาน
อ๋อแล้วมัน
เวลาผ่านผ่านมาเห็นหงตัวใหญ่ๆอยู่ริมถนนเห็นไหม
ใช่
ตรงนั้นแหละ ทับสแก
แต่สแก อืมแล้วมาอยู่นี่นานยัง
อายุนี้ก็ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
อ่า
ได้แฟนได้แฟนที่เนี่ย
ใช่แฟนคนที่นี้
เออ
แฟนคนที่นี้
ครับสวัสดีครับ อยู่ดั้งเดิมอยู่อีสานเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะคนโคราช
อยู่ คนโคราช
เป็นคนโคราชผมเป็นคนทับสแก
อ๋อได้ได้ลูกหรือยังครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
อ่ามีลูกมีหลานแล้ว
อ๋อมีลูกมีหลานแล้วนะ
อ่า
นี่ลูกชายโอ้คนโตเนอะ
วันนี้ไปไงมาไงนะ
เออผมมาเพื่อเดินสัญจร พบปะ กับเออชาว ว่าเยี่ยมเยียน เอ่อเพื่อว่าสนใจเรื่องศาสนาอิสลามครับ
อ๋อ ก็ ผมอะ
ครับ
ศาสนาพุทธ
ครับ
แต่ทีนี้ก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าศาสนาพุทธเป็นยังไงมั้งนะ
ใช่ใช่ใช่
อิสลามเป็นยังไงศาสนาคริสต์เป็นยังไงอะ
เออ
ไม่รู้
แต่ทีนี้ผมก็เพื่อดะว่าเพื่อจะให้เผยแพร่ทางศาสนาแล้วก็ อ่านอ่านในหนังสือนี้แล้วก็เสิร์ชใน Google สมมติว่าสนใจก็มีเบอร์เธอเรียบร้อย
แต่ ข่าวที่ฝั่งค้าวนะ
อ่าครับครับ
ทางทางปัตตานีทางซ้ำแต่วัดชายแดนภาคใต้นะ
อ่า
ฝั่งค้าวดูแล้วไม่รู้ว่าใครจะผิดใครจะทุกข์ยังไงนะมันก็มีแต่ความรุนแรง
มันความรุนแรงมัน
เออตรงนั้นแหละ
เออ
ตรงนั้นแหละผมไม่รู้ศาสนาอิสลามเป็น
ใช่ใช่ใช่
เราเห็นตรงนั้นนะเฮ้ย
เออ
เรา
การการการออก
เราก็จะตอบไม่ถูกเราก็จะอธิบายไม่เข้าใจแต่เรารู้ว่ามันมีความรุนแรง
การ ใช่ใช่ การออกสื่อนี้ไม่เหมือนความจริงครับ
อ่านั่นแหละทีนี้ก็
อืม
เราก็เห็นอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ดูแล้วเฮ้ยมันยังไงกันเนี่ยว่าศาสนาถูกศาสนาที่รู้นะศาสนาถูกศาสนาสอนให้คนเนี่ยเป็นคนดี
ครับ อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
ไหม สอนเป็นคนดี
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนดี ขอบเขตยังไงผมไม่รู้นะ
อ่าอ่า
ผมไม่รู้แต่ว่ารู้ให้เป็นคนดี
แต่ แต่ว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ศาสนาอิสลามนี้
อ่า อ่า
อ่าหลังจากเราทำงานแทบเกือบตาย
อืม
แล้วก็หลังจากตายนะอยากทราบว่าจะไปที่ไหนต่อครับ
ผมผมผมคิดง่ายๆเลย
อ่า
เราเกิดมาเป็นคนนะ เราอย่าไปพูดถึงว่าหลังความตายดีกว่า
อ่า
เอาชีวิตว่าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้
เนี่ย เออให้ดีที่สุดงั้นนะอ่า
ทำมาหากินอะไรอย่างก็พอแล้ว ไม่ต้องไปศึกษาว่าหลังการตายไปว่ามันไกลเกินพอเวลาตายจริงก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไกลเกิน อ่านี่
พอตายจริงก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
นี่ผมอยากให้รู้ว่า
อืม
ร่างการตายมันต้องมี อ่านรกทั้งสวรรค์
อ่า
อ่าพอเราจะเข้าสวรรค์มันต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์ใครผู้สร้างขึ้นมา
อ่า
อ่านี่ก็สวรรค์นี้คืออัลลอฮ์ผู้สร้างสวรรค์
อืม อืม
แล้วก็นรกก็อัลลอฮ์สร้าง
อืม อืม
แล้วเราจะเข้าในสวรรค์ของของอัลลอฮ์เราต้องรู้จักอัลลอฮ์ด้วย
อืม ใช่
อันนี้ผมมาในทีมงานของผมประมาณยี่สิบคนเพื่อว่า พวกผมมีเคล็ดลับในการจะเข้าสวรรค์คือ
อืม
มีกุญแจสวรรค์ครับ
อืม ก็ในมุมของผมเนี่ยใน ในแง่ของศาสนาพุทธนะผมก็บอกตรงนะผมก็ยังไม่เคยบวชนะ
เออยังไม่บวชอีกเนาะเออ
ยังไม่เคยบวชเลยแต่ว่าตั้งนะโมได้นะโมนะโมสามจบอะได้อยู่
อ่า นะโมตัสสะเนาะ
อ่าได้แต่แต่ว่าเท่าที่เรามีชีวิตอยู่มาเนี่ยนะ
อืม
เราก็พอจะมองออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะ
ใช่
จะเป็นศาสนาใดๆก็ตามอะแต่ก็ยังไงก็ขอให้เป็นคนดีเหมือนกันแล้วนะ
ใช่พันนั้นแหละ
และทีและทีนี้แต่ว่าโดยมักจะไม่ค่อยเน้นนะว่านรกสวรรค์นะเอาว่าพรุ่งนี้ลื่นตามมาทำมาหากินจะไม่เอาเงิน
อ่าเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนศาสนาพุทธยังยังกลมกลืนว่า
เออ อืมอืมอืม
ถ้ามีของศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้ายังไม่ยังไม่แน่ชัดถ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์มีจริงแต่ของอิสลามว่าร้อยเปอร์เซนต์ว่ามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อ่า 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 อ่า
ผู้สร้างโลก
มีมีศาสนาพุทธนะก็เป็นพระนะแต่เคยอยู่ที่อะไรว่าดังๆที่อยู่แต่มีปัญหามีเรื่องมีราวที่ว่า
ครับ
ลืมแหละ เขาได้คุยกันอย่างเงี้ยนะเขาเป็นพระอยู่แล้วนะ
อ๋อ
นิกายอะไรนะ
อ่า
พระอะไรทำทำทำ
อ่าธรรมกายอ่าธรรมกาย
นิกายธรรมกายนะ พอได้คุยเนี่ยโอ้โหเขาคุยกับผมดีเลยนะ
อืม เออ
ผมก็ฟังดูเขาก็พยายามคุยโน้มน้าวให้ผมอะ
อ่า
คอยตามที่เขาพูดออกมานะก็เหมือนกับทางนี้แหละก็โน้มน้าวผมคอยตามไปนะแต่ผมเดินมาผมก็จะจะฟังคือถ้าเราจะคอยตามไปนะคอยตามไปได้แค่ไหนเราเราไปได้นิดเดียวเราก็ต้องหยุดแหละ
อ่าอ่า ครับ อืม เออ อ่าใช่ใช่เพราะว่าเรา
อย่างธรรมกายธรรมกายนะมาคุยกันนะเขาก็ถือว่าดีนะได้ได้ได้คุยกับ
อืม
เขานะ
อืมอืม
ทำมาเราเนี่ยมันก็มีบุญมีอะไรนะ
แต่ว่าส่วนมากไทยพุทธไม่เคยชอบ
ที่ที่พอเรา แล้วถ้าทำธรรมกายเนี่ย
อืม
มันต้องคนรวยนะ
เออใช่ใช่
มันต้องมีเงินนะที่จะเข้าไปไปไปทำบุญทำอะไรเนี่ย
ต้อง อ่ามันต้องเธอบริจาคอย่างเดียว
เท่าที่ดูดู โอ้โหนั่นแหละผมดูแล้วผมไม่ไหวไม่ไหว
เออใช่ใช่
ผมนั่นนั่นคือธรรมกายนะผมก็พูดแล้วนะ
เออทำเออ
ผมมาพูดกลางๆพูดธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่พอมาเนี่ยพอ ศาสนาอิสลามอะไรเนี่ยผมบอกเข้าใจนะ
อืม
เข้าใจในพื้นฐานว่าเราต้องอยู่รวมกันนะนะ
อายุร่วมกันกันแล้วเออ
อยู่รวมกันศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธ เอ่ออิสลามหรือว่าฮินดูหรือว่าซิกเลยนะเราก็อยู่รวมกันได้
เออใช่ เออ
แต่ว่าเราดูแต่ละศาสนาศาสนาอะไรอะที่ว่ามันจะมีแต่ความรุนแรงอะ
เออ
เราเราลองมองดูอย่างงี้เรายิงไอ้พวกที่ว่าอะไรอยู่ในแถบ ในแถบเอ่อซาอุแถบอะไรพวกนู้นนะ
อ่า
โอ้มีการค้ากันอะไรกันปากีสถานหรือว่า
มันมันที่จริง
อย่างนู้นนะมันจะเยอะเลยนะมันมีแต่ความรุนแรงนะ
เออ มัน มีความรุนแรงเพราะว่าอเมริกาไปแทรกเขานะเท่านั้นเอง
ถึงถึงอเมริกาจะแตกไม่แตกนะเขาจะแบ่งชั้นวรรณะกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะ
อืม
จริงไหม
อ๋อมันมัน
ยิ่งผู้หญิงเนี่ยดูหยะเลยอะดูแล้วอะ
มันมันผู้หญิงคือว่าการแต่งกายที่ว่าปิดหน้าปิดตามให้มิดชิดเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดข่มขืนขึ้นมา
เออ เออ นั่นน่ะเด นั่นน่ะเด
อ่า
แต่ทีนี้ผุดนะเปิดหน้าเปิดตาได้หมดเลย
เออ นี่แหละที่ปัญนี่แหละ
ปัญ ปัญหาค่อยแก้กัน
อ่า
มันก็นิดหน่อย
นี่แหละที่ว่าที่ว่าปัญหาข่มขืนที่
แต่แต่ว่า เออ
ประเทศไทยยังไม่จบเพราะว่า
ใช่
มีผลไม้อะไรก็เปลือยหมดใครๆก็ชอบอยากจะเอา
อืม ทีทีเนี้ยอย่างศาสนาพุทธเนี่ย ใส่เสื้อผ้าหน้าตาบุคลิกใส่เกงยีนเสื้อยืดคอกลมก็ใส่ได้ทุกคนนะ
อ่าถ้าใส่แบบสบายๆเออใช่
ทางผู้หญิงทางผู้ชาย แต่พอเป็น
อ่า
จะเป็นอีกอีกศาสนาหนึ่งนะ
อ่า
ไม่ได้แล้วนะผู้หญิงอะเปิดเผยไม่ได้เราต้องปิดหน้าปิดตาไปเลย
อืม
มันต้องดูผู้ชายแหละ
อ่า
ต้องดูผู้ชายว่าผู้ชายนะ มันมันจากการรุนแรงหรือมันเกินไปเด้จริงไหม
ว่าเอ่อสรุปอย่างนี้นะ
อ่า
อ่าเหมือนผลไม้หรือเอ่อแอปเปิลอะไร
มา อ่า
อ่า แอปเปิล ที่อร่อยที่สุดที่ราคาแพงมันต้องห่อตั้งแต่เล็กๆแล้วก็มะระอะไรก็แต่แล้วแต่ผลไม้ที่ไม่ห่อนั้น
อืม อืม อืม
เปลือกอะไร
อืมอืม
อ่ารสชาติก็
อืม
มันจืดๆซะแล้ว
อืม
ถ้ายิ่งราคาแพงมันต้องห่อ
อืม
เหมือนเพชรมันต้องมีเจรไนอะไรยังไง
อืม อืม
หลายๆอย่างเออ
แล้วแล้วผู้หญิงผู้หญิงของศาสนาอิสลามเนี่ยพอถ้าใครเปิดหน้าเปิดตาทุเขียนทุตี
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงขนาดตีแต่ว่าตักเตือนกัน
มันต้อง มัน มันต้องไปโทษผู้ชายไปออกกฎออกระเบียบอะไรมารุนแรงขนาดนั้นให้ผู้หญิงก็มีชีวิตที่ผู้หญิงก็เป็นเพศแม้ที่ทำให้เราได้เกิดมานะ จริงไหมเราที่มีชีวิตผู้ชายที่เกิดมาได้เนี่ยมันเกิดมาจากผู้หญิงนะ
ใช่ มันเกิดจากผู้หญิงใช่
เออผู้หญิงเนี่ยมาให้กำเนิดเรานะแล้วโหต้องปิดหน้าปิดตาต้องให้เขามี
อ่า อ่า
พื้นที่นิดเดียวเองแต่ผู้ชายเราเนี่ย
อ่า
โหมันมันก็มีอะไรมากมายเกินไป
ครับครับเด
ผุดผุดเนี่ยจะจะเสมอเสมอต้นเสมอปลายกันอยู่ด้วยกันได้เสมอภาคกันอะเสมอภาคทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ใช่ใช่ ครับ ครับครับ ครับ ครับผมขอตัวก่อนครับอ่าเพราะ
เอาคำพูดกับผมไปให้เขาฟังเลยนะ
ครับ
เอา